คือตอนนี้นะครับ xshot Server จีนนะครับได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์บนกับล่าง 2 เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถเจอกันได้นะครับ ก็คือตอนนี้ xshot จีนน่ะเหมือนแบบประมาณว่ามันรวมเซิร์ฟกันแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่ได้มาก็คือคนเล่นเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้คนเล่นเยอะกว่าเซิร์ฟไทยมาก เพราะว่าตอนนี้ทั้ง2เซิร์ฟบนล่างอ่ะมันรวมเข้าด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์คนแบบแน่นนะครับ ทั้งเซิร์ฟ1 2 เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันกับตอนเย็นนี่คือแน่นทั้ง 4 เซิร์ฟเลยนะครับ ก็คือเยอะกว่าไทยนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวผมลองเข้าเซิร์ฟ1เดี๋ยวเขาได้ปะเขาได้ด้วยนะครับ แล้วสังเกตนะครับก็คือถ้าเราลองเข้าห้องสักห้องหนึ่งนะ อย่างห้องนี้นะครับ เห็นปะตรงวงเล็บหน้าชื่อมันจะมีบอกนะครับว่าเรามาจากเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ อย่างของผมอะเซิร์ฟเวอร์บนนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ล่างจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนไงนะครับ แต่ว่ามันจะมีวงเล็บบอกข้างหน้าให้เรารู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้มาจากเซิร์ฟเวอร์บนหรือล่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือตอนนี้ ping มัน limit แค่ 80 แล้วนะครับ ไม่เกินไป100กว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ ping 80 อ่ะมันคือเลขหลอกหรือเปล่านะครับ ถึงมันจะขึ้น 80 เราอาจจะ delay เหมือนเดิม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องเอาไปลองเล่นดูนะครับ แต่สังเกตนะครับก็คือ ping limit ไว้ที่ 80 นะครับ ไม่มีเกินกว่านี้แล้วนะครับ ส่วนเรื่อง delay ผมไม่แน่ใจนะ เราต้องไปเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเกิด ping มันเหลือแค่ 80 จริงๆ ผมว่าดีเลยนะ เพราะว่ามันพอๆกับไทยเลยนะครับ ก็คือเล่นได้ไม่มีปัญหาคำว่า delay นะครับ หรือมันอาจจะเป็นเลขหลอกก็ได้แบบหลอกเราว่า ping แค่ 80 แต่จริงๆแล้วมัน delay เยอะกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้คือผมเดานะครับ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูนะครับ ก็หลังจากเนี้ยผมลองหาห้องเล่นดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีห้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ เดี๋ยวทดสอบยิงกำแพงก่อนนะครับ ดูดิว่ามัน delay หรือเปล่านะครับ มีหลุดบ้างนะครับ มีหลุดบ้างนะเมื่อกี้ มาครับ เปลี่ยนลูกช้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นเลขหลอกเราแหละนะครับ มันอาจจะ ping เหมือนเดิมแหละนะครับ เพราะว่าสังเกตผมกดตัว R เปลี่ยนกระสุนใช่ปะยังช้าอยู่เลยนะครับ อ้าวห้องจบซะงั้น อ้าวอะไรวะ ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย เดี๋ยวออกก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับ ถ้าหาห้องทำคลิปไม่ได้ ก็เดี๋ยวไปทำอีกวันหนึ่งแทนละกันนะครับ เพราะว่าห้องที่ผมอยากทำตอนนี้ก็คือโหมดมัมมี่นะครับ ตอนนี้โหมดมัมมี่ห้องมันเต็มไงเข้าไม่ได้นะครับ ก็มาอีกวันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้านะครับ ก็มีห้องให้เล่นนะครับ เป็นโหมดมัมมี่นะครับ มาผมใช้บอม 8 ดาวตัวนี้นะครับ มีมัมมี่มา เอาแล้วมายิงช่วยเพื่อนเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวยสวยนายสวย แตกไปครับแตกไปเฮ้ยมัมมี่มา เชี่ยถอยกันถอยกัน เพื่อนเพื่อน ให้เพื่อนยิงก่อนนะครับ ปกตินี่คือห้องหายากมากเลยนะแต่พอแบบ เซิร์ฟมันรวมกันนี่คือหาโคตรง่ายเลยนะครับ เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อันตรายครับอันตรายครับ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเจอบอมของเรานะครับ นี่แตกไปแตกไปนี่ double kill นะครับมันนะครับเฮ้ยแต่กระสุนใกล้อุ๊ยตกใจตกใจแต่กระสุนใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้เพื่อนแตกเหรอเฮ้ยยัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยทัน นึกว่าไม่ทันซะแล้ว มามี่มันมาแล้วครับมันเริ่มมากันแล้ว โอ้ยโอ้ยติดเพื่อนยิงไม่โดน มีคนเปิดไมค์คุยกันด้วยว่ะ ห้องไม่โนนะครับ เล่นปืนอะไรก็ได้นะครับไม่เหมือนไทยเรามายิงเลย เฮ้ยผมอยากได้นี่ว่ะกระสุนมากเลยตอนเนี้ยคือกระสุนผมใกล้หมดแล้ว ผมไม่มีจะเล่นแล้วว่ะ เฮ้ยเพื่อนผมขอโหไม่ได้ แม่งเอ้ยเพื่อนแม่งงก อยากได้กระสุนมากเลยครับตอนนี้ คือกระสุนใกล้หมดแล้วแทบจะไม่มีเล่นแล้วเนี่ย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน มาแล้วบอมยิงเลย เฮ้ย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 ไม่รอดแน่เลยโอ้โห เอ้ยมีตัวปาระเบิดแล้วเว้ย เยส เฮ้ยหรือว่าที่ผมไม่มีให้เลือกอะเพราะว่าผมไปลงแพทไอ้นี่วะแบบ แปลคำอธิบายจากจีนเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่ามันเลยไม่มีให้พอมารอบนี้ผมมีเฉยเลยเว้ยดูดิเห็นนะ เออดีเลย แล้วอีก2คนอยู่ไหนเนี่ย แล้วคือปิงนะเนี่ย ผมว่าปิง80มันเลขหลอกว่ะ อีก2คนอยู่ในท่อนะครับ ลองเข้าไปดูดิว่าเราเข้าไปได้วะ ผมอยากเล่นตัวใหม่ด้วย เอ้ายิงกันตรงไหนวะ อยู่ในโกดังปะ เอ้ยยิงกันตรงไหนวะ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เอ้ยอยู่ไหนวะ ก็ได้ยินเสียงมันยิงจากในท่อไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่เห็นวะว่าอยู่ในท่อ เอ้าผมเข้ามาในท่อผมวิ่งผ่านนะเนี่ยผมไม่เห็นตัวเลย มากันตอนไหนวะ ถ้าผมได้กล่องกระสุนนะผมบอกเลยว่าผมมารอดชัวร์นะครับแต่เพื่อนแม่งเก็บไปซะก่อน เฮ้ย อยู่ตรงที่คนเยอะๆดีกว่านี่ไงเป็น หามึงโดนพวกมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว กด skill เกาะไม่ได้อะเอ้ยผมลองเล่นมัมมี่ตัวใหม่ดิ นะไหนๆก็ได้เล่นแล้วนะครับ ในท่อน่าจะแตกนะครับตอนนี้ โอ้ตรงนี้โดนลุมครับ เอ้าอดเลย มาเดี๋ยวเราไปดูในท่อดีกว่านะครับในท่อตอนนี้คนน่าจะแน่นนะครับบอกเลย เฮ้ย เอ้ย เหยียบกับดักวางระเบิดใครวะ โอ้ตอนแรกก็ไม่โดนนะ ตอนแรกคือไม่โดน ไปมาโดนเฉย สงสัยไม่เห็นไงตั้งแต่แรก ที่เหลืออยู่ในท่อนะครับ รับประกัน โอ้โหนี่ไง ฮะผมได้เล่นมัมมี่ตัวใหม่แล้วครับใช้ไงเนาะกด G ใช่ปะ อ๋อได้เป็นลูกระเบิดนะครับอ่ะ โยนขึ้นไปเลย ต้องได้สักคนนะครับ นี่ไง double kill <laughs> ในท่อมึงไม่รอดแน่มึงแตกแน่เรียบร้อย เอ้ยแม่งใช้ได้เลยครับระเบิดตัวนี้เอาไว้เล่นในท่อแจ๋วเลย ห้องมันมีโนปะวะ โดนด่าฟรี ดูจากชื่อห้องแม่งไม่น่าจะโนนะครับ มีการพิมพ์กันเกิดขึ้นแล้วครับแต่ไม่รู้พิมพ์อะไร อ่านไม่ออกเป็นภาษาจีน อย่าบอกนะว่าไอ้รูปคอมมามันคือ ของที่โน <laughs> ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้คือตรงเนี้ยคนเยอะมาก มีใครเป็นไหมเอ้ยนี่ไงมันมาแล้ว มาบอมผมต้องได้ใช้ โอ้ข้างล่างเยอะมาก โอ้ย เพื่อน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 ยิงก่อน ผมเปลี่ยนลูกอยู่ นี่ไงแตกไปดิมึง โอ้โหแม่งเอ้ยมัมมี่โคตรเยอะอ่ะ จะรอดปะวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ยิงเลยยิงเลย แตกไปดิแตกไปดิ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เพื่อนมึงจะวิ่งหนีไปไหนวะเนี่ยไม่มาช่วยกันใกล้ๆกันก่อน ไปรู้หมดรู้หมดแป๊บแป๊บ แตกจังวะเกือบแตกเมื่อกี้กู เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆได้ยิงไปลองหนมา โอ้มากันเยอะเว้ยกูไม่รอดแน่เลย โอ้ไหนก็จะตายแล้ว โอ้โหมาโคตรเยอะ อุ้ยโดนดูดโดนดูด โอ้โห โดนมึงอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ได้ โอ้แต่ก็ยิงมันครับโอ้ที่หนึ่งแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะที่หนึ่งแล้วเหรอ ไวเกินไปเปล่าไวเกินไปเปล่า ไปดิไปดิครับ ปื้อมาท่อครับ เรียบร้อย เจอตัวปาระเบิดเข้าไปครับไม่รอดเลย มา go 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 อยู่สะพานเดี๋ยวมา ถ้าผมเป็นผมก็แบบไล่ตบเลย เฮ้ยไม่ได้เป็นว่ะแต่คนข้างหลังผมก็ไม่แน่ นี่ไงแม่งมีด้วยไปดีกว่าอุ้ยตายแล้ว เอ้ยยังไม่ตายนี่หว่า ให้เพื่อนจัดการแล้วกันเดี๋ยวผมดูหลัง นี่ไงแม่งมากันแล้ว อุ้ยแม่งเอ้ย นี่เลยตัวปาระเบิดไปเลยนี่เลยมันต้องโดนมันต้องโดนพวกมึง สักคนอุ้ยแม่งรอดว่ะรอดเฉยเลย มานี่เลยสองคนข้างล่างนี้ แม่งเอ้ยพลาดเลยโดนตบอุ้ยแตกเลย เฮ้ย เกิดตรงนี้ เอ้ยมันเอาบอมยิงผมเว้ย มึงไอ้แค่นี้โอ้โหแม่งไม่โดนได้ไง มันอุตส่าห์เผลอเนี่ย นี่เลยปาระเบิดปุ๊บโดนไหม ไม่โดนเหรอ เดี๋ยวไปในท่อเดี๋ยวปะ ตอนนี้คือมันมีเยอะมากเลยตอนนี้ ในท่อมีปะวะโหแล้ว cooldown โคตรน้อยอ่ะไอตัวมัมมี่ปาระเบิดพิษอ่ะ ก็ว่าคนแม่งเล่นเยอะ แถม cooldown แม่งน้อยด้วย เดี๋ยวอ้อมไปข้างหลังดีกว่า มึงแตกแน่ แตกแน่มึง เออต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิวะ ไปหมดปะวะท่ออ่ะผมดูท่าทางน่าจะไปหมดนะครับโอเคสี่คนที่เหลือก็อยู่บนตึก <laughs> มาตึกมาตึก เดี๋ยว ต้องโยนจากหลังคานี้นะครับ มามึงโดนแน่สัตว์ คนที่มันนั่งอยู่อะ ไปเลยนี่ไงโอ้โคตรแม่นน่ะ ผมแม่งโคตรแม่นนะครับเรียบร้อยแตกไป แล้วอีกหนึ่งคนไปไหนล่ะ ไปไหนวะ วิ่งหาแป๊บ ต้องแอบไหนสักที่หนึ่งบนสะพานนะมีป่ะ บนสะพานไม่น่ามี เอออยู่ข้างในโกดังแน่เลยวะ โกดังปะ โอเคอยู่แถวนี้ชัวร์ ต้องกระโดดลงมาเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกบางทีผมก็ไม่เห็นตัวคนนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตายมึง ถ้าคนเดียวไล่ตามจับไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะนี่ไงโดนไม่ดิมึง โอ้มันมีคนโหดห้องเนี่ย โหดเกิน มาเริ่มอีกวินหนึ่งมา เฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรอ่ะเฮ้ยสวยอย่างวะ รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่มีปิงเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่เลขหลอกแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้ไม่ค่อยชัวร์เพราะว่าในโปรแกรมลดปิงผมอะมันขึ้นว่าปิงผม116นะ มันเยอะมากเลย ปกติถ้าปิงประมาณ60เนี่ยมันถึงจะลื่นนะครับถ้าประมาณ100นี่คือเล่นไม่ได้เลยนะ ถ้ามันขึ้นในโปรแกรมลดปิงอะ มาอยู่บนตึกนะ ตึกจะรอดปะวะ วางกับดักวางระเบิดแป๊บ นี่กับดักวางระเบิดหมูมันแรงนะครับ แรงโคตรๆอะผมบอกเลยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยปล่อยขึ้นมาได้ไง ตายวะเออตายแล้วเฮ้ยปล่อยขึ้นมาได้ไงวะไม่ดูกันเลยเหรอ ประเด็นคือมันหลบ ของผมเลยด้วยนะ <laughs> ไม่กระโดดแน่เลยกระโดดเกาะบันได มาแล้วมาแล้ว ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยแล้วกัน มันยิงไม่โดนปะ โดนด้วยแต่ปืนเรามันแรงไม่พอนะครับ ต้องเล่นบอม GG โอ้โหเหลือแค่4คนแล้วนะตรงตึกเนี่ยอุ้ยหือนี่ไง double kill ดิเจอกับดักวางระเบิดผมไป หาได้หงกันเลย นี่เลยระเบิดเพลิง โยนเลยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับพี่ พี่ครับ ตายแน่ไอ้สัตว์ นี่ไง โอ้โหพี่ ไม่ดูเลยเลยพี่เล่นไม่ดูเลยเลย ตายห่ายกตี้ <laughs> โอ้ย มาฮะ โอ้ตึกคนเยอะเนี่ย แม่งบังกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอวางก่อนแล้วกัน มันต้องมีโง่ตัวไหนมาเหยียบนะครับ ถ้าผมเป็นผมเหยียบแม่งเลยคนจีนมันไม่พูดอะไรแล้ว นี่ไงพีชีแม่งเลยไปแล้วไปเจอรอบต่อไปกัน รอบที่แล้วคือแตกกันไวมากนะครับไม่รู้ทำไมสงสัยขาดผมไปครับคือแบบคนทั้งห้องแบบ ไม่ไหวอ่ะแบบเจอมัมมี่แล้วไม่ไหวไงนะครับสงสัยผมเป็นตัวแบกไงนะครับต้องมีผมมา ของพร้อมแล้ว ไอ้นี่เป็นแน่เลยใช่มัมมี่เนี่ยแม่งถือระเบิดอย่างเงี้ยนี่ไงกูว่าแล้วกูไปก่อนแล้ว รอดปะวะ เฮ้ยข้างบนรอดเฉยเลยวะ เหลือแค่นี้ฮึบฮึบหลบระเบิดง้อถ้าหลบไม่ได้นี่คือผมตายห่าเลยนี่ไง มามึงขึ้นมาเลยข้างล่างระเบิดกับดักวางระเบิดทั้ง3มา เฮ้ยเป็นได้ไงอะเฮ้ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เราต้องแบบสังเกตไอ้นี่ไว้นะครับไอ้มัมมี่ตัวปาระเบิดพิษนะครับ มากระสุนเราต้องพร้อมครับแต่ว่าลูกน้อยมากเลย กันโซก็ยังอยู่นะ นึกว่าใครถอดกันโซ มามันขึ้นเลยขึ้นมาเลยมัมมี่อ่ะ ผมอยากลงไปเก็บกล่องนั้นวะเผื่อสุ่มได้บอมนี้ได้ถือ2กระบอกนี่เท่เลย กระสุนได้เยอะ ยิงมันแน่นอน มีมากันแล้วมัมมี่มากันแล้ว เฮ้ยลืมดูโทษทีเพื่อน เมออยู่ จ้อ ยิงดิยิงดิมันมากันแล้วมันมากันแล้วนี่ไงแต่ไปดี ให้เราเหม่อไม่ได้นะครับเราต้องดูครับ นี่ไงมึงนี่ไงมึง นี่ไงเฮ้ยข้างบนแตกชิบหาย โอ้โหจบเกมเลย <laughs> โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดนี้นะครับของการ อัปเดตระบบใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ